จู จูจู เพื่อนเพียนไปไหนอ่ะเฮ้ยอยู่นั้นหรือเปล่าเอ๊ะไม่มีอ่ะจูจู เออ เพื่อนเพื่อนอยู่นี่เอง นั่นไงเพื่อนเพื่อน นี่นัว นี่ ฮะ นั่นไม่ใช่พวกเดียวกับเรานะโอโม่ออกไปโอโม่ ไม่ เราต้องอยู่ด้วยกันสิ ทิ้งโอโม่ทำไมอ่ะ โอโม่ไม่มีเพื่อนแต่นามีกับโอโม่ จุจูขอแทรกความรักระหว่างสองคนละกันนะ ยังไงเนี่ยก็เป็นแฟนของโอโม่ทั้งหมด แต่ว่าจุจูมาก่อน มันเป็นของจุจู โอโม่ไม่มีสิทธิ์มาแย่งแฟนของจุจู แต่ว่าโอโม่มีหน้าที่มาเป็นพ่อพันธุ์ด้วยนี่นะโอโม่ก็รักเพื่อนๆทุกคนเลย แต่ว่าแต่แต่ แต่ว่า โอโม่ไม่ยอม หัว จุจูอย่ามายุ่งกับโอโม่ เฮ้ยอย่ามายุ่งนะโอโม่ เรามีแค่จุจูคนเดียวไม่ได้มีโอโม่ โอ้ทำไมใจร้ายกับโอโม่จังอ่ะ เออแต่โอโม่รักสามคนจริงๆนะ ที่จุจูรักอ่ะทำไมไม่มีใครว่าเลย แล้วที่โอโม่ครบสามคนมันจะเป็นไรไปอ่ะ ไม่ได้ไงสิทธินี้ สำหรับจุจูคนเดียว เอ้ย ทิ้งจุจู ไม่ใช่สิทิ้งโอโมสุดท้ายก็ต้องทิ้งโอโม และไก่จุจูก็ได้ของรักกับเป็ดงั้นเหรอ